สบายดี สาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะขึ้นบ้านสวนเด้จ้า จะพากันขึ้นไปหาตัดหญ้าแถวคันนาหั้นล่ะ แล้วก็จะพาขึ้นไปเบิ่งเขาเจ้าไถฮุดนาว่าเป็นจั่งใด เพราะว่ามื้อที่เขาเจ้าขึ้นไปไถก็มีแต่บ่าวรันนี่เพิ่นขึ้นไปเบิ่งจ้า สาวตาดำก็บ่ได้ขึ้นไปใกล้เลย เพราะว่ายุ่งเวียกอยู่นอนนาพร้อม เวียกอยู่นอนนาก็ยังหลาย มื้อวานนี้ก็พากันไถฮุดนาท่งนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า สบายอกสบายใจ คันฝนตกมาก็รอถ่าแต่กล้าเท่านั้นล่ะ กล้ายาวแล้วก็เตรียมดำโลดล่ะบัดทีนี้ แต่เก่ายังบ่ทันไถฮุดนายังว่า โอ้ย อุกใจ ฝั่งนั่นก็ยังบ่ไถ ฝั่งนี้ก็ยังบ่ไถ ก็อุกใจละบัดทีนี้ พอไถแล้วก็สบายใจใหญ่เลยเด้อ ไผสิไปบ้านสวนนำอีแม่ คอฟฟี่ คอฟฟี่ไปบ่ เร็ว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  <laughs> ป้า ผู้ ไปทุกคนเลย แม่นบ่ ไอ้ฟี่ก็สิไปบ่บ้านสวน ไอ้แตงก็ไปบ่ หึ ไอ้ตองแตงก็ไป งอนแงงงองแงงก็ไปบ่ นี่บ่ ไป ไปนั่งถ่าอยู่พู้น ไปเร็ว พู้ พู้ นั่งถ่าอยู่พู้ บัดสิไปจั่งสิเอิ้นเอา ไปเลย พู้น บ่อนอยู่ซุเพิ่นล่ะจ้า หม่องนี้นะ บ่ได้อยู่ทางใด พากันอยู่แต่ในนี่แหละ พู้น พู้ พู้ จะสิเหยียบฮอดหัวอีแม่เนาะ อันนั้นเนาะ โอ้ ตองแตงงองแงงนี่ อย่าพากันลงไฮ่นาเพิ่นเด้อ เพิ่นตัดตีนเด้อ บรรยากาศมื้อนี้คักอีหลีเด้อจ้า แดดบ่เห็น ตะเว็นบ่ส่อง เบิ่ง มืดอึคืออย่างเดียวเลย ปกติยามเช้าแต่ละมื้อน่ะจะมีลม แต่ว่ามื้อนี้สงัด บ่มีลมแล้วก็บ่มีแดด บ่เห็นตะเว็นอีก บัดทีนี้คล้ายๆ คือพายุสิมา เพราะว่าอากาศร้อนหลายมื้อแล้วล่ะ ถ้าฝนมื้อใดก็สะม้อย ถ้าฝนมื้อใดก็สะม้อย บ่มาจักเทื่อ บัดมื้อนี้เพราะว่าตื่นนอนมาเพราะว่าเฮ็ดอึคือคักปานหยังจ้ะ ตกแน่ทอด พอได้น้ำหั้นใส่ไฮ่นาไว้จ้า เพราะว่าพากันขึ้นหว่านกล้าอยู่นาตีนภูกะฝนบ่ตกเลย มีแต่พ่อขึ้นไปเบิ่ง พ่อว่ากำลังเริ่มแตกหน่อจ้ะ สาวตาดำก็ยังบ่ทันขึ้นไปเบิ่งเทื่ออยู่ จักมื้อก่อนสิขึ้นไปเบิ่งจ้ะ ให้อาหารไก่ก่อน ป๊าดโธ่ ไก่สาวตาดำแม่นี่ไข่แล้วบ่น้อ อ่ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อ้าว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อ้าว ตื่นนอนหรือยัง หืม ตื่นนอนแล้วบ่ ตกตก อันนี้ค่ะ หัวอาหารไก่ตัวนี้ค่ะ ไก่สาวตาดำกินประมาณ 2 โลแล้วล่ะ อันนี้เป็นโลที่ 2 จ้ะ อยากบอกว่ากินแล้วไข่เลย นี่ คอกนี่นะ ไก่ตัวน้อยๆ ไก่แจ้ญี่ปุ่นตัวนี้นะ ตอนนี้นะไข่ฮอดสี่หน่วยแล้วล่ะจ้า คักปานหยัง สงสัยเพิ่นชอบหัวอาหารอันนี้ มีเม็ดหัวอาหารแล้วก็มีเม็ดหมากสาลีพร้อม สงสัยไก่มักจ้ะ อ่ะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  เฮ็ดเพียงเด้ อันนั้นเนาะ ก้มเงย ก้มเงยอยู่คันหนองเนาะ
มาพี้เร็ว
พูน ฮ้องไป ฮ้องไปเพียงอีก ด่วนๆ ว่าซั่น หาของกินบ่ เป็นจังใด ยืนเฮ็ดเพียง
สบายดีตอนเช้าๆ ครับผม กำลังหาเมนูเช้า
พูน
นี่ หมานมาก หมานมาก
คือแท้ๆ เนาะ บ่แม่นปลานิลตาบอดบ่
<laughs> รอลุ้น รอลุ้น
โอ้ย
ตัวใหญ่แน่นอน
อยู่ไสผู้ หู ปลาหยัง
เป็นได
ปาด คือสิเก่งแท้ล่ะ
บ่าวรันนี่บ่แม่นเซียนตกปลา แต่ว่าเป็นเซียนยิงปลา
สงสัยสิได้พาไปล่าปลาสะโดแล้วล่ะ คันเก่งปานนี้
นี่ครับผม เป็นได เป็นได
โอ้โห ปลาสวายหนองเฮาก็ใหญ่ปานนี้บ่
อันนี้ปลาสวายประมาณ 2 ปีนะครับ โอ้โห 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 ตัวบักใหญ่
แม่นจ้ะ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แกงเลยบ่
ปลาสวายสระเราน่าจะมีอยู่ประมาณสามตัว
อ๋อ
อันนี้ก็เอามาเลี้ยงสมัยรุ่นแรกๆ พุ้นล่ะ
จ้ะ
บ่รู้ว่ามันกินปลาน้อย บ่าวรันนี่อย่าเอาออกให้หมด
จ้ะ
เพราะมันกินหอยเนาะ
แม่น
เวลาเราเอาขึ้นมาทำกับข้าวนี่ หอยเต็มเลยในท้องนะ มันน่าจะกินปลาเล็กปลาน้อยด้วยล่ะ ก็เลยว่าจะเอาออกนะครับ วันนี้ก็มานั่งจอบทุกเช้า วันนี้หมานสุด
โอ้ หมานหมานจ้า เมนูเด็ดเลยล่ะนี่นะ
หมานมาก หมานมาก
โอ้โห โตบักใหญ่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยววันหน้าจะพาไปจอบปลาชะโด
โอ้โห
บ่าวรันนี่รู้หมายแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าปลาชะโดจะขึ้นเหมือนปลาสวายหรือเปล่า
จ้ะ
<laughs> ตกปลาน่ะบ่าวรันนี่ไม่ไหวเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องไปนั่งจอบปลานี่ที่หนึ่งเด้อ
ว้าว แม่น ได้อยู่บ่ ป๊าด สุดยอดเลยบ่าวรันนี่ สุดยอดคักปานหยัง โตบักใหญ่บ่แม่นน้อยๆ เด้อนี่เด้อ นี่ โอ้ย บ่าวรันนี่ว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มว่าซั่น สิขึ้นไปบ้านสวนเลยหรือสิกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนครับผม
ป๊าดโธ่
เพราะว่าวันนี้เวียกหลายเด้อ
จ้ะ
เพราะว่าจะขึ้นตัดหญ้าคันนาครับ วันก่อนให้เขาไถฮุดเรียบร้อย พอดีเลยวันนี้แดดร่มลมตก แต่ต้องเดินด้วยท้องก่อนครับ
จ้า
ไป แกงใส่หน่อไม้ส้ม
พูน
แบ่งให้แม่นำครึ่งตัว
จ้า
เมื่อเช้าก็ไปส่งแม่ตั้งแต่เช้า ไปตรวจโรคเบาหวานประจำเดือน
<laughs>
ไปหาหมอตั้งแต่ตี 5 แม่นะ
ตอนนี้สาวตาดำก็คั่วปลามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้า นี่ เอาประมาณครึ่งหนึ่งน้อยหนึ่งนี่ล่ะจ้า เพราะว่ากินสองคนเด้ พ่อกับแม่บ่ได้ออกมาจ้า แกงปลาสวายก็บ่ยากเด้อ อันดับแรกต้องมีหัวสิงไค เพราะว่าจะได้ตัดคาวจ้ะ ใส่หัวสิงไคแล้วก็ใบมะกรูด บางคนบ่มักตำก็เอาลงใส่หม้อได้เลย มื้อนี้สาวตาดำจะเฮ็ดสูตรแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้มให้บ่าวรันนี่เพิ่นกินเด้อจ้า เว้าพื้นเรื่องแกงสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวตัวที่เฮาหม่าใกล้จะเอาไปนึ่งหั้นล่ะจ้ะ เอามาตำใส่กันเลย ใส่หมากเผ็ดดิบลงไปจ้า อันนี้ปิดมาจากต้นเฮาเอง ตำเข้ากันเลย ตำข้าวเบือแหลกแล้วก็มาใส่หม้อเลยเด้อจ้า นี่ หอมทวนๆ หน่อไม้ส้มสาวตาดำก็ต้มก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ อ้าว ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวพักไว้ประมาณ 20 นาทีก็สุกจ้ะ เพราะว่ามันสุกบ่ยากเด้ปลานี่นะ ป๊าดโธ่ พากันเฮ็ดปีสังอันนี้
กินขนม
โอ้ เอาน้ำร้อนนี่
ขอบคุณครับผม ทีแรกว่าจะขึ้นไปเติมกาแฟอยู่บ้านสวน อยู่นอนนานี่แหละ <laughs> จะได้บ่ได้ขนของขึ้นไปเยอะ เอาแซ่บๆ เด้อ
จ้า
ขอเติมกาแฟก่อนครับ
ตอนนี้สาวตาดำว่าปลาสาวตาดำคือสิเปื่อยแล้วล่ะ มาบัดนี้ก็พร้อมแกงจ้า ลากท้ายหมู่ก็มีผักหอมบัวแล้วก็ผักนางตู่เด้อ สิ่งที่ขาดบ่ได้เว้าพื้นแกงก็คือผักนางตู่นี่ล่ะ คันลืมผักนางตู่นี่บ่แซ่บแน่นอนกับผงชูรส <laughs> ใส่ลงไปเลย อันนี้เฮาจะใส่ปิดท้ายเด้ คันว่าเฮาใส่พร้อมปลาบ่ได้ เดี๋ยวผักเฮามันสิเปื่อยจ้ะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีแป้งนัว ปลาแดกปกตินี่ล่ะ ผู้ใดมักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้ ถิ่มผักลงไปแล้วก็หอมทวนทวนคักปานหยัง เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อน อื้อหือ สุดยอด แซ่บหลายจ้ะ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนี่บ่มีกลิ่น ดับกลิ่นคักปานหยัง หน่อไม้ส้มนี่สุดยอดเลย มื้อหน้าสาวตาดำว่าจะชวนบ่าวรันนี่ไปหาสับหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกอยู่ เพราะว่าเฮ็ดรอบก่อนกระปุกหนึ่งนะ เบิดอีกแล้ว กินดีโพดจ้า มาเยอะ มาเยอะ สุกแล้วเยอะ
โอ้โห พอดีเนาะ
มาเลย มาเลย
หอมจนถึงหลังบ้านเลยครับผม
หอมทวนทวน
แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม
จ้ะ
โอ้โห อยากกินตั้งนานแล้วครับ อื้อหือ หน่อไม้ส้มกับสีสวยสวยนะครับ
<laughs>
เนื้อปลาสวายจะเป็นสีเหลืองๆ เนาะ
แม่น
แซ่บคักปานหยังเด้อนะครับ ถ้ามีที่เลี้ยงนี่คักเลยนะครับ อันนี้บ่าวรันนี่ผัดเลี้ยงปลารวม อยากเอาออก แต่ว่าปลาสวายน่ะแซ่บนะครับ ต้องเลี้ยงเฉพาะปลาสวาย
แม่น
ได้ โอ้ มีแกงไก่นำนะครับ นี่ อะไรนี่ หนังไก่ทอด ไป
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวด้วยกันครับผม มาทานข้าวก่อนลุยงานวันนี้ ปกติลุยงานก่อนทานข้าว
จ้า
วันนี้ทำงานเต็มที่นะครับ
อากาศเป็นใจเด้มื้อนี้นะ บ่เป็นเลยหมากม่วงสาวตาดำต้นนี้
เน่าบ่
แมงเจาะ
หนอนเจาะ
จ้า เป็นได
นัวคักปานหยัง
<laughs>
วันก่อนแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม
จ้ะ
วันนี้ปลาสวาย แซ่บคือกัน แต่รู้สึกว่าปลากดจะแซ่บกว่า
แม่น เบิ่ง สายหากะเห็นลมพัด
แซ่บๆ หมดหรือยังหน่อไม้ส้ม
ยังน้อยหนึ่ง สาวตาดำว่าจะให้พาไปเอาอยู่
ไม่รู้จะมีหรือเปล่าช่วงนี้ บ่แม่นหน่อไม้ยาวหมดแล้วบ่ ก่อนหน้านั้นนะพอดีนะครับ ทำหน่อไม้ส้ม
<laughs>
บ่แม่นท่วมหัวแล้วบ่
แซ่บเด้อนี่
นัวคักปานหยัง เอาอาหารใส่ถุงหรือยัง
เรียบร้อยจ้า
อันนี้เดี๋ยวเอาไปฝากปู่ครับผม
ไปเลย
ปู่น่าจะชอบ อ่ะ เก็บของเลย
หาเอาน้ำอยู่น้ำกิน ขึ้นหาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านสวนก่อนจ้า บัดทีนี้ ฮอดละบ่น้อ บ่าวรันนี่ไปนาปู่ อึ๊บ เมื่อกี้บ่าวรันนี่ก็มาแล้วล่ะจ้า มาฮอดปุ๊บก็วิ่งไปเอาเครื่องตัดหญ้าปั๊บ มาเร็ว มาเร็ว แดดออกแล้ว สายแล้ว
แดดออกแล้วบ่
จ้ะ
อ้าว งานเข้าเลยครับผม
เต็มแล้วบ่น้ำมันน่ะ
เต็มถังเรียบร้อย
จักหน่อยน้ำมันบ่มีผัดสิยากอีกเด้อ
น้ำมันไม่หมดไม่กลับ
<laughs>
อันนี้อาหารปลา
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านสวนแล้วล่ะจ้า ป๊าดทิโถ เฮ็ดได้สิเฮ็ดเวียกได้น้อ ขึ้นมาฮอดบ้านสวนกะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงคักปานหยัง เบิ่งผู้ ผานี่สาวตาดำกะฝนตกผาใส่เบิ่ง เป็นเหนาหมดเลย สิอยู่ฮอด 3 ปีอยู่บ่น้อ อุตส่าห์ว่าอยากได้ความสวย สุดท้ายเป็นจั่งใด ได้สวยอยู่หน่อยหนึ่ง ข้าวสารเรียบร้อย
โอ้โห ขึ้นมาปุ๊บก็ทำงานปั๊บเลยเนาะ
ย่านบ่ได้กินหมากจ้า
เป็นไงต้นข้าวโพดวันนี้
สวยสวย
ออกทุกเมล็ดเลยครับ รดน้ำต่ำๆ เนี่ยเด้อ <laughs> เดี๋ยวต้นมันกระเด็นออกเด้อ โอ้โห ขึ้นมาวันนี้ดินแห้งคักปานหยังนะครับ
แม่นจ้า
แข็งมาก เขาเจ้าบ่ขนดินบ่ช่วงนี้เนาะ
มิดจ้อยม้อยเลย
บ่าวรันนี่อยากได้อยู่รถนึง เอาไว้ด้านหลัง อยากทำคอกไก่ อยากเอาไก่ขึ้นมาเลี้ยงที่บ้านสวนแล้วครับ อยู่นอนนาปล่อยบ่ได้เลย ลาเต้ไล่กัดไก่ครับผม อยู่นอนนาน่ะปล่อยบ่ได้ ต้องเอาขึ้นมาเลี้ยงที่บ้านสวนพี่ละ เป็นไงต้นกล้วยเรา
คืนเบิดแล้ว
คืนแล้วบ่
จ้ะ
โอ้
คุณครูเพิ่นถอดยอดเบิดเลย
พอเอ็ดเวียกกะแดดจ้าเลยเนาะ ตอนบ่ขึ้นมาน่ะ โอ้ย ร่มคักปานหยัง
แม่น
มา วันนี้จะตัดหญ้าด้านล่างครับผม พรุ่งนี้ค่อยด้านบน
จ้ะ
เนาะ รดน้ำเลย แบ่งหน้าที่กัน
ให้ไปตัดหญ้าเลย ยังมาแล่นตักน้ำหดต้นกล้วยอยู่เนาะ เบิ่งพุ้น วิ่งขนาดเลย ฟ้าวไปไสเด้ เฮ็ดพี่สังบัดที่นี่
ปลาติดคุถังขึ้นมานะ
<laughs> โอ้ คือสิแม่นแท้ล่ะ ป๊าดโต มื้อนี้ขึ้นมาบ้านสวน เอ้าคักอีหลีเด้อ ตอนอยู่นอนนาน่ะพอดีอยู่ปานหยัง บัดขึ้นมาบ้านสวนผัดเอ้าเอ้า เห็ดปวกสิออกอีกรอบหนึ่งบ่น้อ นี่ เดี๋ยวสาวตาดำจะพามาเบิ่งต้นกล้วยตัวที่เฮาปลูกมื้อก่อน เบิ่ง ขึ้นละเด้อ มีหลายคนคอมเมนต์บอกสาวตาดำว่า ปลูกต้นกล้วยน่ะต้องตัดใบมันออกเด้อ ตัดอยู่จ้า แต่ว่าตอนตัดสาวตาดำก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้ เท่าแต่เฮาฟ้าวปลูก เฮาย้านมันแดด ย้านมันเหี่ยวจ้า ก็เลยปลูกลงดินก่อน จั่งค่อยเอามีดมาตัดออกนี่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังป่งยอดอยู่ เดี๋ยวมาถ่าลุ้นพร้อมกันว่ามันจะคืนหรือมันจะตุย จั่งใดก็คันเฮาครัวดีมันก็ต้องรอดจ้ะ เพราะว่าเฮาปลูกหน้าฝน บ่คือเฮาปลูกหน้าแล้งเด้ เอา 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 คักปานหยังจ้า จั่งใดแน่นอนเลยล่ะ มื้อนี้ฝนต้องตก สาวตาดำว่า เบิ่ง ขนาดบ่ได้แบกไม้แบกหยังเด้ เหงื่อยังไหลพาบพาบ คันเอาเอาแบบนี้เตรียมไปหาเห็ดปวกโลดล่ะ บ้านสาวตาดำนะ แม่บอกว่าเห็ดปวกอยู่บ้านออก 3 มื้อแล้วยังบ่เบิดอยู่เด้อ ว่าซั่น มื้อวานนี่เพิ่นก็นึ่งฝากไปให้ลูกสาวอยู่ใต้พุ้นละ 5 กิโลพุ้น เห็ดปวกนะ ป๊าด สาวตาดำว่าเป็นตาออนซอนเนาะ นึ่งไว้ให้กินแหน่เด้อ ว่าซั่น ใส่ช่องฟรีซไว้แหน่ บัดกลับบ้านสิเมือแกงกินคักๆ ว่าซั่นเด้ แม่ว่า โอ้ย นึ่งไว้ให้เรียบร้อย ว่าเอาแต่ดอกสวยๆ สาวตาดำก็เห็นแม่โทรมาแล้วก็ ตอนเพิ่นไปเก็บเห็ดปวก เพิ่นก็โทรหาลูกสาว สาวตาดำก็เบิ่งแล้วก็ อู้ เป็นตาอยากเก็บนำละบัดทีนี้ โอ้ บ่าวรันนี่เร่งเครื่องเลย ด่วนๆ เด้อ ฝนตกเด้อนี่เด้อ เอาๆ แบบนี้ต้องตกแน่นอนฝน เบิ่งพุ้นจ้า ตัดหญ้ากะเด้งไปพร้อม จั่งแม่นละม่วนเนาะ เบิ่งพุ้น เฮ็ดเวียกกะยังมีความสุขเด้อ บ่าวรันนี่น่ะ เต้นไปพร้อม <laughs> โอ้ย จั่งละคักเนาะ หิบละฟ้าวตัดหั้น มันฮ้อน ตัดแล้วจั่งเต้นดอก อยากเต้นก็ได้ บ่ได้ซีเรียสเด้อ บ่าวรันนี่นะ บ่ได้ฮู้จักฮ้อน บ่ได้ฮู้จักเมื่อยล่ะ คันเฮ็ดเวียกก็มีความสุขเด้ เต้นไปพร้อม ความคัก อ้าว ฟ้าวฟ้าว จักหน่อยฝนตกมานี่แฮงไปตัดยากเด้อ โอ้โห แป๊บเดียวไปคันใหม่อีกแล้วจ้า คันเมื่อกี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เบิ่งพุ้น คันนั่นสูงขนาดเด้อ ยืนอยู่ลุ่มนี่หวิดหัวเลยจ้า มีแต่หญ้าคาน้อยเขียวๆ นะ แม่นหญ้าคาน้อยเบิดเลย สาวตาดำเอิ้นให้พอให้หยุดเมื่อยก็ยังบ่หยุดอยู่จ้า เบิ่งพุ้น สาวตาดำว่าให้หยุดเอาซะก่อน ตัดมื้อละคันสองคันก็พอละ เพื่อตัดแล้วก็บ่แม่นของง่ายเด้ เพราะว่าเฮาก็จั่งใดเฮาก็ขึ้นมาบ้านสวนทุกมื้ออยู่แล้ว ค่อยขึ้นมาตัดเอาทีละคันสองคันก็ปานใด เพราะว่าคันนาแต่ละไฮ่นี่ก็มีแต่คันยาวๆ สูงๆ ทั้งนั้นเลยจ้า เบิ่งพุ้น บ่แม่นน้อยๆ เด้หญ้านะ สูงอีหลี มีแต่หญ้าคา หญ้าคิว แล้วก็หญ้าหางดอก หลายขนาด หญ้าอยู่นาท่งนี้นะ สุดยอดเลย บ่คือนาตีนภู นาตีนภูน่ะบ่ค่อยมีหญ้า แต่ว่าหอยเชอรี่อันน่ะพัด แต่ละบ่อนก็บ่คือกัน <laughs> พักก่อน พักก่อนจ้า เบิ่งพุ้น เหื่อไหลไคลย้อยจนส่ำอาบน้ำแล้วล่ะ
พักดื่มน้ำก่อนครับ โอ้โห มึนเลย
มึนมือขนาดบ่
ตึงเลย โอ้ย ร้อนมาก อบอ้าวสุดๆ วันนี้
คล้ายๆ คือฝนสิตก บัดคือสิแดดอีหลี ผัดบ่แดด พอดีอ้าวหั่นล่ะ
ยิ่งกว่าอาบน้ำ
<laughs> เฮ็ดเวียกแล้ว แล้วก็ลงอาบน้ำหนองเลย จั่งสิได้เย็นๆ จ้า
โอ้ย
เดี๋ยวให้บ่าวรันนี่เพิ่นพักผ่อนจ้า เดี๋ยวสาวตาดำจะเป็นคนไปหาเบิ่งงานก่อนว่าเป็นจั่งใด ตัดออกเบิดอยู่บ่ จักว่าตัดหญ้าปกขี้หมาน้อยว่าจัก ตัดเอาแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยบ่ตัดว่าจัก โอ้ ฝั่งเบื้องนี้พอแต่ตัดออกแล้วก็แปนคักปานหยังเด้อจ้า แนมมาก็พอดีแนมอยู่ ตอนบ่ทันตัดเลยจักพิสังมายุมายะคักปานหยัง เบิ่งพุ้น ต้นอันนี้สาวตาดำก็เกรียนออกจนหมดนี่ ต้นดอกแคนี่ล่ะจ้ะ บางต้นก็ยังบ่ทันเกรียน เกรียนบ่ทัน บางต้นก็ตัดออกก็แจ้งจ่างป่าง เบิ่ง ไฮ่นาสาวตาดำก็แจ้งจ่างป่างเด้อตอนนี้นะ แต่เก่าแนมเข้ามาหม่องนี้แม่นบ่ได้เลย มีแต่หญ้า บ่าวรันนี่ลงไปสับนะ พี้ เพียงกลางขาพี้ละจ้ะ บ่แม่นง่ายๆ เด้อ หญ้าอยู่บ้านสวนหลายอีหลี เพราะว่านาทุ่งนี่นะ ติดป่าจ้ะ ป่าหลาย ฝั่งซ้ายก็มีแต่ป่า ฝั่งขวาก็มีแต่ป่า หญ้าก็เลยหลาย นี่ แจเบื้องนี่ก็สะอาดหูสะอาดตาคักปานหยัง นี่จ้ะ ส่วนฝั่งเบื้องนั้นน่ะเป็นนาเขาเจ้าเด้ ก็เลยบ่ได้ตัด เบิ่งผู้ เพิ่นก็มาปลูกหญ้าอันนี้ใส่คันนาอีกบัดทีนี้ พอแฮงละ มันสิหย่อนมาใส่ดินสาวตาดำอีกละจ้ะ ผู้ บ่ได้น้อยๆ เด้อ ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินหั้นล่ะ ส่วนเฮาจะบ่ได้ปลูกเพราะว่าอยู่หม่องนี่นะ งัวบ่สามารถมากินได้ มีแต่ตัดแล้วก็แก่ลงไปให้อยู่ลุ่มพุ้นละจ้ะ โอ้ย คักคักคัก บ่าวรันนี่ตัดนี่สะอาดสะอ้านค่ะ ปานหยังจ้ะ พอดีเลย บัดทีนี้ บ่ต้องย้านงูย้านเงี้ยว บ่ต้องย้านว่าสิมียุงเข้ามากัดมาตอมเด้ เพราะว่าตัดแปนหมดแล้วนี่ ต้นมงต้นไม้เฮาก็ใหญ่สูงเรียบร้อยช่วงนี้ บ่ต้องห่วง เบิ่ง ต้นสีดาสาวตาดำกะต้นนี้ คิดว่าจะบ่ได้กินหมากแล้วล่ะจ้ะ เอาไปเอามาฝนตกใส่เบิ่ง สวยๆ ต้นบักใหญ่กำลังเป็นหมาก เดี๋ยวขึ้นมามื้อใหม่สาวตาดำจะเอาถุงมาห่อจ้ะ เดี๋ยวให้บ่าวรันนี่เพิ่นนั่งพักผ่อนจักหน่อย เพิ่นก็จะลุกไปตัดอีกจ้า สาวตาดำก็จะหาเฮ็ดเวียกเลาะๆแหละๆแถบนี้ล่ะ ก็ถือว่าแล้วไปอีกขั้นหนึ่งเด้ เวียกในบ้านสวนก็ได้ ทำอิดขึ้นมาก็อุกใจว่ามื้อใดจะได้ไถหุดนา บัดพอไถหุดนาแล้วก็สบายใจคักปานหยังจ้า พอกล้าเฮายาวเฮาจั่งสิบ่ต้องรออีหยัง จะได้มาดำเลย บัดทีนี้ คันว่าฝนตกมาอีกรอบนี้นี่น้ำต้องอยู่แน่นอน เพราะว่าเฮาไถนาเด้ ช่วงน่ะฝนตกเท่าใดรอบน้ำบ่อยู่ก็เพราะว่าเฮายังบ่ทันไถ น้ำก็เลยไปหม่องอื่นล่ะจ้า เบิ่งพู้น หญ้าก็ยังเหลืออีกน้อยหนึ่ง ประมาณตัดอีกสองสามครั้งก็น่าจะหมดแล้วล่ะจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า